สวัสดีครับ มาดูไซส์ยางพิเศษนะครับ เป็นไซส์ยางรถบ้านธรรมดานะครับ แต่ว่านะครับสามารถบรรทุกได้นะครับ สามารถแบกของได้โดยที่ยางไม่บวมนะครับ เป็นยางไซส์ไหนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นยางลักษณะแบบไหนเดี๋ยวพาลูกค้ามาดูกันครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นยางชนิดพิเศษนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัวคินโต SC 900 นะครับ 22555 R17 นะครับนี่ นะครับรองรับน้ำหนักได้นะครับ101นะครับเทียบดัชนีแล้วก็อยู่ต่อล้อนี่ก็จะประมาณ825 โลนะครับต่อการรับน้ำหนักยางของ1เส้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับก็คือในเรื่องการรองรับน้ำหนักครับจะมีตัว Extra Load นะครับอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นตัว XL ตัวนี้นะครับลูกค้าที่ใช้ยางนะครับที่ใช้ยางแล้วอยากได้ยางที่เป็นสายบรรทุกนะครับอย่างเช่นรถตู้นะครับที่ต้องการแบกน้ำหนักนะครับก็จะต้องดูเวลาเลือกใส่ยางก็จะต้องดูโลโก้นะครับตัวนี้นะครับกับของยางนะครับจะต้องมีคำว่า XL ก็คือเป็นตัว Extra Load นะครับ Extra Load หมายถึงว่านะครับ ยางชนิดพิเศษนะครับนี่จะเขียนไว้ด้านที่แก้มยางเลยนะครับจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ Extra Load นะครับ หมายถึงนะครับยางที่สามารถแบกน้ำหนักได้นะครับได้มากเป็นพิเศษนะครับ สามารถโหลดน้ำหนักได้เยอะนะครับแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าสามารถโหลดน้ำหนักได้เทียบเท่ากับยางผ้าใบ8ชั้นนะครับก็คือหมายถึงว่าสามารถโหลดน้ำหนักได้นะครับอย่างเช่นรถตู้นะครับที่ มีน้ำหนักตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็รองรับผู้โดยสารเนี่ยได้หลายคนนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้สามารถโหลดผู้โดยสารได้หลายคนนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาเพื่อการพาณิชย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าที่เลือกใช้ยางนะครับต้องดูลักษณะยางให้ได้ว่ายางที่ท่านใส่อยู่นะครับสามารถแบกน้ำหนักได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นยางไซส์ปกติผมให้ดูยางไซส์ปกติเนาะ เนี่ยฮะยางไซส์ปกติก็จะไม่มีบอกนะครับว่า สามารถแบกน้ำหนักได้นะครับก็จะเป็นตัว 94V นะครับแต่ไม่มีคำว่าตัว Extra Load นะครับยางตัวนี้สามารถใช้กับรถทั่วๆไปได้นะครับเป็นรถเก๋งนะครับรถแวนนะครับแต่ ไม่สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ปริมาณที่มากจนเกินตัวนะครับอย่างตัวนี้เขาก็จะระบุไว้เลยว่าแบกน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ มาดูตัวอื่นที่เป็นตัว Extra Load เหมือนกันนะครับ อย่างไซส์นี้ครับของ Kinto SC 900 เหมือนกัน 21555 R17 นะครับก็จะมีตัวคำว่า Extra Load อยู่นะครับก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เป็นพิเศษนะครับก็คือโครงสร้างจะแข็งแรงมากปกติอยู่แล้วนะครับยางตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะบวมยากเลยนะครับค่อนข้างที่จะบวมยากเลย แม้กระทั่งตัวที่เป็นยางสายซิ่งนะครับอย่างตัว Kinto V36 ตัวนี้นะครับ V36 ตัวนี้นะครับ275 40 R18 อันนี้จะเป็นยางใส่ล้อหลังนะครับก็จะเป็นตัว Extra Load เหมือนกันนะครับสามารถบรรทุกได้นะครับเหมาะกับรถที่ เป็นรถกระบะนะครับที่มีคอกรถกระบะที่มีตู้ทึบนะครับใส่ยางตัวนี้แล้วนะครับสามารถบรรทุกได้นะครับปลอดภัยแน่ๆครับ มามีอีกนะครับมีอีกครับลูกค้า235 45 R18 นะครับนี่ตัวนี้ ก็จะเป็นตัว Extra Load เหมือนกันนะครับถึงจะเป็นยางที่แก้มบางนะครับแต่ก็สามารถบรรทุกได้นะครับโหลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะครับก็จะมีความปลอดภัยมากกว่ายางที่เป็นตัวธรรมดาที่เป็น245ที่เป็น235 45 18แล้วไม่มีคำว่าตัว Extra Load นะครับ อันนี้ข้อดีของยางที่สามารถแบกน้ำหนักได้มากกว่าปกตินะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆแบรนด์นะครับที่สามารถ รองรับน้ำหนักได้นะครับที่มีคำว่าตัว Extra Load นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 225 45 R18 เป็นของเดตันนะครับเดตันเป็น by Bridgestone เนาะตัวนี้ก็จะมีคำว่า XL นะครับหรือว่า Extra Load เหมือนกันให้ลูกค้าสังเกตตัวนี้นะครับหมายถึงตัวยางที่สามารถแบกน้ำหนักได้รองรับน้ำหนักได้เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูยาง แต่ นะครับแต่จะต่างกับตัวนี้นะ อย่างตัวนี้เป็นยางผ้าใบ8นะครับออกแบบมาเพื่อการบรรทุกอยู่แล้วจะไม่มีลงวงเล็บว่าลงท้ายว่าเป็นตัว Extra Load นะครับเพราะว่ายางผลิตออกมาเพื่อสายบรรทุกอยู่แล้วใส่กับรถกระบะบรรทุกอยู่แล้วนะครับเป็นผ้าใบ8ชั้นนะครับตัวนี้เป็น215 70 R15 นะครับดูโรวิท R611 ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีคำว่า Extra Load นะครับ นี่แต่ถ้าเป็นยางรถบ้านธรรมดาผมจะให้ดูเป็นยางรถบ้านธรรมดาเนาะนะครับก็จะมีแต่ตัวการรองรับน้ำหนักนะครับ83การรองรับความเร็วนะครับด้วยตัว V นะครับก็จะไม่มีคำว่า XL หรือว่า Extra Load นะครับหมายถึงว่าก็เป็นรถใช้งานรถบ้านทั่วไปนะครับไม่มีชนิดพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้รถนะครับที่ใช้รถ ประเภทรองรับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะยังไงก็ฝากสังเกตคำว่า XL ไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากจะ ได้ยางที่มีคุณภาพนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับราคาจับต้องได้แล้วก็เป็นโรงงานที่ได้คุณภาพนะครับเป็นโรงงานที่มีชื่อเสียงนะครับมีชื่อเสียงมาในระดับหนึ่งแล้วก็ฝากในเรื่องของแบรนด์กินโตะไว้ด้วยนะครับ อยากได้ยางคุณภาพดีราคาถูกมาที่ร้านไพศาลออโต้คาร์ครับแยกเทคโนปทุมธานีครับ